สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวชุดน้ำยาล้างนะครับ แล้วก็แนะนำวิธี ประกอบ Smith and Wesson รุ่น เอ็ม หกแปดหก สาม นะครับ หรือรุ่นอื่นๆที่ใกล้เคียงนะครับ ที่เป็นชุด แหนบสปริงนะครับของ Smith and Wesson จะประกอบคล้ายๆกันครับ อาทิเช่น M สิบ ห้า ทั้งรื้อทั้งประกอบนี่แบบเดียวกันเลย น้ำยาตัวแรกที่ผมใช้จะเป็น Gun cleaner นะครับ เคลียร์คราบจาระบีเก่าแล้วก็คราบน้ำมันเก่าครับ ของลูคัสครับ ตัวนี้ไม่ค่อยมีขายแล้วครับ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันทำไมเขาไม่นำเข้ามา ตัวน้ำยาต่อไปจะเป็นน้ำยาขจัดคราบเขม่า คราบตะกั่ว คราบทองแดง คราบฝังลึก พอดีมีน้อยก็เลยใช้น้อยนะครับ ใช้แบบชโลมเอาทิ้งไว้นะครับ แล้วค่อยออกมามาขัดออกทีหลัง จากที่ดูในคลิปนะครับ หลังจากชโลมทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที ก็นำมาขัดนะครับ ก็ไม่เปลืองแรงเท่าไหร่ ใช้แรงในการขัดไม่มากเท่าไหร่ครับ ตัวคราบฝังลึกต่างๆก็หลุดออก ต่อไปจะเป็นการประกอบตัวโม่กับแกนโม่นะครับ ที่เราได้ถอดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำการประกอบสปริง ตัวก้านล็อกโม่ที่มีลักษณะหัวมนให้เอาไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไป ใช้คีมจับแล้วย้ำเกลียวให้แน่นโดยการผลักโม่ออกนะครับ ผมจะทำการหยอดน้ำมันตามจุด ที่มีการเสียดสีนะครับ เพื่อลดการสึกหรอจากการเสียดสีนะครับ อายุการใช้งานจะได้ยาวนานครับ ต่อไปประกอบชุดสลักปลดโม่นะครับ พวกเกลียวน็อตต่างๆ ผมจะทำการหยอดน้ำมันไว้ที่เกลียวทุกจุดนะครับ เพื่อป้องกันสนิมกินเกลียวนะครับ การซ่อมบำรุงจะได้ทำได้ง่ายครับ ต่อไปจะเป็นการประกอบตัวโม่นะครับ เข้ากับตัวโครงปืนครับ หลังจากนั้นก็จะทำการใส่ชุดไกครับ ก็ทำตามคลิปได้เลยนะครับ ต่อไปจะทำการใส่ชุดสปริงคืนไกนะครับ ก็ฉีดสารหล่อลื่นให้ตัวคืนไกนิดนึง นำไปวางแล้วก็ใช้ไขควงปากแบนนะครับ กดสปริงเข้าไป และใช้มือข้างหนึ่งกดล็อกลงมานะครับ ชุดสปริงคืนไกต้องกดลงให้แนบสุดนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการใส่นกสับนะครับ โดยการง้างไกให้สุดนะครับ แล้วก็ใส่ให้เข้าล็อกครับผม ต่อมาจะเป็นการใส่แหนบสปริงนะครับ โดยใส่ขาเกี่ยวกับสลักตามคลิปนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่น็อตล็อก ต่อมาก็ใส่ตัวอุปกรณ์ตามคลิปนะครับ โดยตำแหน่งวางให้วางตามที่ลูกศร ชิ้นต่อไปจะเป็นการปิดแผ่นเพจนะครับ ที่แผ่นเพจจะมีเดือยเล็กๆอยู่ด้านบนนะครับ ให้เอียงแผ่นเพจทำมุม สี่สิบห้า องศานะครับ ใส่ด้านในก่อนนะครับ แล้วค่อยกดลงล็อก หลังจากนั้นใช้ด้ามไขควงนะครับ ค่อยๆไล่เคาะทุกจุดครับ เพื่อให้แผ่นเพจเข้าล็อกนะครับ แล้วก็แนบสนิท ทำการทดสอบระบบนะครับ ก่อนที่ว่าจะล็อกน็อตนะครับ ต่อไปตัวน็อตของ หกแปดหก นะครับ ตัวแรกจะเป็นตัวใหญ่หัวนูนครับ ตัวกลางก็จะเป็นหัวนูนธรรมดา ตัวสุดท้ายจะเป็นหัวแบนเรียบครับ วิธีขันน็อตนะครับ ค่อยๆไล่ขันทีละจุดนะครับ สลับไปมา จนแนบสนิทดีครับ เอาแค่พอตึงมือนะครับ พอตึงมือแล้วก็เอาเป็นว่าใช้ได้ครับผม ใส่ตัวปิ้นล็อกน็อตของด้ามนะครับ แล้วก็นำด้ามสไลด์เข้าร่องครับผม แล้วก็ยึดน็อตล็อก ใครที่สนใจเซตน้ำยาล้าง เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ให้ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากเลยครับที่รับชม